ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการดวงดี 12 ราศีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ 12 ราศีผมอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มรายงานตัวครับ มาดูดวง 12 ราศีหลังดาวตรีเทพย้ายนะครับดาวตรีเทพตรีแปลว่า3เทพก็คือเทวดานะครับดาวเทวดานพเคราะห์นะครับดาวนพเคราะห์ก็คือดาวพฤหัส นะครับ ดาวราหูและดาวเสาร์ย้ายไปเรียบร้อยนะครับ ไปดูกันว่า หลังจากนี้ 12 ราศีจะเป็นยังไงนะครับนะ จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทุกราศีนะครับทั้งด้านดีและด้านร้ายนะครับ ดูจากมุมดาวใหญ่นะครับ ชาวเมษค่อนข้างจะโชคดีในมุมโยกหน้าดาวพฤหัสโยกหน้านะครับ ราหูโยกหลังนะ ราหูยังตีโกนถึงดาวพฤหัสนะครับเป็นมุมที่เกื้อหนุนดวงชะตานะครับ แต่ก็เป็นมุมที่ถูกบีบลัคนาเป็นมุมก้ามปูมฤตยูกับดาวเสาร์นะครับถือว่ามีแรงกดดันเรื่องการงานนะครับ ด้านการเงินยังก็ต้องระมัดระวังจากอิทธิพลของดาว มฤตยูนะครับเป็นดาวอาเพศนะ อย่าไปสุ่มเสี่ยงเล่นหุ้นเล่นหวยหรือการพนันทุกชนิดนะครับ เนื่องจากมฤตยูดาวอาเพศอยู่เรือนการเงินนะครับอาจจะทำให้เงินสูญหายไปในชั่วพริบตาก็ได้นะครับ เวลารวยก็รวยชั่วพริบตานะครับอยากดาวมฤตยูนะ เวลาเสียหายก็เสียหายแบบปุ๊บปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัวเพราะฉะนั้นต้องดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับ ไม่ต้องวิตกกังวลกับการทำนายมากเกินไปนะครับขอให้ใช้ชีวิตตามปกตินะครับไม่ว่าอะไรมันจะเปลี่ยนแปลงนะครับก็เป็นไปตามธรรมชาติ ของโลกของดวงดาวนะครับเราชาวพุทธ เชื่ออย่างมีสติเชื่ออย่างมีเหตุมีผลนะครับ เพียงแต่อย่าประมาทดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทแค่นั้นเองนะครับ ทำในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นชีวิตเราก็สามารถผ่านพ้นไปได้นะครับอยู่อย่างพอเพียงแบบที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่าน บอกสอนมานะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรที่หวังโลภหวังรวยมากเกินไปนะครับโดยเฉพาะช่วงราหูอยู่ลาภะบางคนอาจจะเกิดความโลภอยากรวยทางลัดก็ได้นะครับ และไปสุ่มเสี่ยงในการลงทุน เล่นหุ้นเล่นหวยหรือการพนันเนี่ยนะครับโอกาสเจ๊งโอกาสเสียหายก็เยอะนะครับ อย่าลืมว่ามฤตยูยังอยู่เรือนการเงินนะครับ แต่ก็มีจังหวะดีๆของชาวเมษนะครับช่วงที่ดาวพฤหัสเป็นมหาอุจจรเข้าเรือนพันธุได้ปทุมเกณฑ์นะครับ2 ตุลาถึง 23 ธันวาเป็นจังหวะที่ดีมากนะครับมีโอกาสได้รถได้บ้านได้ที่ดินทรัพย์สินเข้ามาเยอะเลยทีเดียวนะครับ และจังหวะที่ดีช่วงหนึ่งของ ชาวเมษคือช่วงดาวเสาร์ภาคองศาถอยมาทับราหูในเรือนลาภะเนี่ยนะครับ ถ้าเสาหรือราหูเดิมเป็นดาวที่ดีดวงใดดวงหนึ่งจรเป็นสีมีโอกาสได้รับโชคใหญ่ปีนี้นะครับเตรียมรับทรัพย์รับโชคได้เลยนะครับ แถมพฤหัสพันธุก็ไม่ว่าได้ทรัพย์สินเงินทองบางคนได้กองมรดกนะ หรือได้โชคลาภมาแบบฟุกๆนะครับเตรียมรวยกันได้เลยนะครับชาวเมษนะ แต่ก็ต้องเช็คดวงให้ดีก่อนนะครับไม่ใช่ว่าจะหวังรวยอย่างเดียวนะครับถ้าราหูใครเป็นกาลีต้องระมัดระวังนะ อาจจะเป็นทุกขลาภก็ได้นะครับ โอเคไปดูรายละเอียดกันนะครับ ไปดูเรื่องการงานนะครับ นะ แนวโน้มดวงชาวเมษนะปี 2568 หลังดาวใหญ่ย้ายราศีมีโอกาสได้โชคใหญ่ได้ทรัพย์สินเงินทองนะหรือกองมรดกนะครับนะจังหวะที่ดีมากนะ ก็ให้มันทำบุญนะ เสริมโชคเสริมดวงชะตาเสริมวาสนากันนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ นะพร้อมกดกระดิ่งเตือนนะครับ สนใจดูดวงช่วงนี้โปรลดครึ่งราคานะครับนะ รับประกันความแม่นไม่แม่นยินดีคืนค่าดูดวงให้นะครับสนใจก็ @natastro นะครับ แอดไลน์เข้ามาที่ขึ้นตัวใน @natastro นะครับ หรือใครต้องการหางานพิเศษทำนะครับช่วงนี้การงานค่อนข้างจะ น่าเป็นห่วงยิ่งราศีเมษที่น่าวิตกกังวลเรื่องการงานเพราะดาวกัมมะเข้าวินาศเนี่ยนะครับ หางานสำรองไว้ก็ดีนะครับตอนนี้มีลูกศิษย์ทำน้ำด่างนะครับอังคลาย ผสมย่านางและใบเตยนะครับ น้ำด่าง pH 8 บวกนะครับ ใครต้องการมีรายได้พิเศษต้องการเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายน้ำดื่มอังคลายนะครับผสมใบย่านางและใบเตยติดต่อคุณจอยได้นะครับคุณจอยนี่จบจากต่างประเทศเป็นคนเก่งมีความสามารถสูงนะครับ เป็นคน over standard นะครับทำอะไรค่อนข้างที่จะทำดีที่สุดนะทำจน เกินมาตรฐานนะพูดง่ายๆนะ เป็น perfectionist นะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบทำอะไรก็ดีที่สุดเพราะฉะนั้นน้ำดื่มอันนี้ก็ถือว่าดีที่สุดนะครับเพื่อสุขภาพ ใครต้องการเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายติดต่อคุณจอยได้นะครับ 083 078 4332 083 078 4332 นะครับ อย่างน้อยๆได้ค่ากับข้าววันละ 400-500 ก็ยังดีนะครับ ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ หารายได้เสริมดีที่สุดครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งทำงาน บัญชีเห็นสถานการณ์การงานไม่ดีตามที่อ่านข่าวแล้วมาขับแกร็บหารายได้พิเศษเขาก็มีรายได้พิเศษเสริมเข้ามา ก็ทำให้ชีวิตครอบครัวเขาอยู่รอดปลอดภัยนะครับ นี่แหละคนไทยเราไม่ต้องวิตกกังวลบ้านเมืองเราอุดมสมบูรณ์นะครับ ไม่ขี้เกียจไม่อดตายครับอยู่บ้านเรานะก็มีช่องทางเยอะแยะในการทำมาหากินนะครับ โอเคไปดูเรื่องการงานกันนะครับ หลัง 19 พฤษภาคม 2568 ถึง 22 สิงหาไปแล้วเนี่ยนะครับดาวเสาร์ดาวกัมมะจรเข้าเรือนวินาศไปแล้วนะครับช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับ ชาวเมษบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องการงานมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานย้ายงานออกจากงานนะครับ เจ้าของโรงงานอาจจะมีการปิดกิจการนะครับ ชาวเมษเหมือนดวงเมืองนะครับดาวกัมมะเข้าวินาศโรงงานปิด ก่อนที่ดาวเสาร์ย้ายไปก็มีเยอะแยะนะครับ หลังดาวเสาร์ย้ายไปแล้วจะมีการปิดเยอะเพิ่มขึ้นนะครับ ดาวเสาร์ก็เกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมการเกษตรประมงนะครับ งานก่อสร้างนะจะได้รับผลกระทบเยอะนะครับเพราะฉะนั้น ชาวเมษยังไงก็ถ้าดูธุรกิจการงานมีปัญหาก็หาอาชีพสำรองไว้นะครับนะหาช่องทางอื่นๆหรือหาอาชีพเสริมนะครับ นะเพื่อหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวนะครับ ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับนะมี ความรู้มีความสามารถอยู่บ้านเราเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไม่มีอดตายนะครับขอให้ขยันขันแข็งและก็ต้องฉลาดนะ บางคนออกจากงานมาทำธุรกิจส่วนตัวร่ำรวยกว่าเป็นลูกจ้างก็มีเยอะแยะนะครับสถิติที่ผ่านมาตั้งแต่ฟองสบู่แตกปี 40 นะครับ บางคนกลายเป็นเศรษฐีกลายเป็นเถ้าแก่ก็มีนะครับเขาเรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะ ส่วนวัยเรียนช่วงนี้ก็นักเรียนนักศึกษาจะรู้สึกเบื่อหน่ายเรื่องการศึกษาเล่าเรียนนะครับเหมือน ไม่เป็นไปตามเป้าหมายเท่าไหร่นะครับ ไม่มีความสุขกับการศึกษาเล่าเรียนไม่มีความสุขกับการทำงานนะครับ ทั้งวัยเรียนและวัยทำงานเนี่ยนะครับขอให้อดทนรอคอยนะครับ รอดาวเสาร์ย้ายกลับมาที่ ราศีกุมอีกรอบหนึ่งมาทับราหูคู่มิตรใหญ่นะครับในเรือนลาภะช่วงนี้จังหวะที่ดีมากนะครับ ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับบางคนก็มีโชคมีลาภก้อนใหญ่นะครับ ตั้งแต่ 23 สิงหาคม 2518 ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2569 เป็นจังหวะที่ดีมากทั้งวัยเรียนและวัยทำงานจะโชคดีประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียน และประสบความสำเร็จในเรื่องธุรกิจการงานนะครับ ในที่สุดวันนี้ที่รอคอยของชาวเมษก็มาถึงนะครับ จะมีความสุขสมหวังกับชีวิตและธุรกิจการงานนะครับ ดวงเรามีขึ้นมีลงนะครับยามขึ้นก็อย่าหลงยามลงก็อย่าท้อสู้ต่อไปนะครับ มาดูเรื่องการเงินนะครับ การเงินเป็นยังไงไปดูกันดาวพระศุกร์เป็นดาวการเงินของชาวเมษอยู่กระดุมพระเนี่ยนะครับแต่ก็ มฤตยูอยู่เรือนการเงินก็ต้องระมัดระวังนะครับอย่างที่พูดไปแต่แรกนะครับ ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะครับถือว่าการเงินดีมากตั้งแต่มกราเนี่ย เป็นต้นมาเนี่ยนะจนถึงวันที่ 2 มิถุนาเนี่ยนะครับดาวการเงิน เป็นมหาอุดนะครับจรอยู่เรือนวินาศบางคนอาจจะได้เงินมาแบบฟลุกๆทางด้านดีและด้านเสียเหมือนกันนะครับ แต่ช่วงที่ต้องระมัดระวังก็คือช่วงที่ดาวเสาร์ก็ไปทับดาวการเงินเนี่ยนะครับทั้งงานทั้งเงินอาจจะติดขัดล่าช้าหน่อยนะครับตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาถึงวันที่ 2 มิถุนายนเนี่ยนะครับ อาจจะได้รับผลกระทบนะ ทางด้านการงานและการเงินนะครับนอกจากนี้มฤตยูยังอยู่เรือนการเงินก็ต้องระมัดระวังนะการเงินพลิกผันนะ ช่วง 28 มกราคมถึงวันที่ 1 มิถุนายนเนี่ยนะครับชาวเมษต้องระวังการเงินให้มากอันนี้มันผ่านไปแล้วก็ลองยังไม่ผ่านนะครับถึงวันที่ 1 มิถุนายนนะครับก็ลองดูนะว่ามีเหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นไหมนะครับที่ผ่านมา เพราะดาวพระศุกร์ดาวการเงินได้มาตรฐานเป็นมหาอุดจรเข้าเรือนวินาศนะครับนะ ประกอบกับดาวมฤตยูดาวอาเพศจรอยู่เรือนการเงินก็ต้องระวังการสูญเสีย ทางด้านการเงินนะครับมีเหตุให้รายจ่ายเยอะระวังการถูกหลอกถูกโกงจากคู่ค้าคู่ครองหรือหุ้นส่วนนะครับ เพราะดาวพระศุกร์นอกจากเป็นดาวการเงินแล้วเป็นดาวปัตตนิดาวแปลว่าคู่ครองคู่ค้าหรือหุ้นส่วนด้วยนะครับ ถูกหลอกให้ลงทุนนะครับโดยเฉพาะจีนเทาตอนนี้นะครับสร้างปัญหาให้บ้านเมืองเราเยอะนะครับหลอกลงทุนสูญเสียกันบางคนหมดเป็นแสนเป็นล้านบางคนหลายสิบล้านนะครับต้องระมัดระวังนะ ช่วงที่ผ่านมาเนื่องจากอิทธิพลของราหูอยู่วินาศด้วยนะครับเป็นกาลีอยู่วินาศของดวงเมืองเนี่ยนะครับบ้านเมืองได้รับความเสียหายจากจีนเทากันเยอะนะครับ หลอกลงทุนเอาผลประโยชน์มาหลอกล่อนะครับ หลอกว่าได้ผลตอบแทนสูงนะครับมีลูกศิษย์คนหนึ่งนะครับ ลงไป 300,000 ตอนแรกได้คืนมา 300,000 เป็นเด็กผู้ชายมาหลอกนะ แล้วก็ช่วงหลังลงไป 600,000 นะผมก็เตือนอยู่แต่เขา บอกว่า เขาก็คือเห็นผลว่าได้มาแล้วนะครับ ลงไปอีก 600,000 ผลสุดท้ายโอ้โหหายสาบสูญไปเลยนะครับ นี่แหละครับ ระวังความโลภด้วยนะโดยเฉพาะช่วงนี้ราหูอยู่ลาภะต้องระมัดระวังนะครับ ยิ่งราหูใครเป็นกาลีถ้าเป็นสีนี่โชคดีมากมีโอกาสได้โชคลาภก้อนใหญ่นะครับแต่ถ้าเป็นกาลีต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษนะครับ ช่วงที่ผ่านมาบางคนก็อาจจะเจอราหูล้วงทรัพย์เนื่องจากดาวราหูอยู่วินาศอยู่นะครับดาวพระศุกร์จรไปชนก็เท่ากับไปเจอราหูดูดเงินเข้าไปนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ แต่ช่วงนี้ดาวราหูย้ายเข้ามาแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับประสบการณ์ใครเจอไหมลักษณะถูกหลอกถูกโกงหรือถูกราหูค้นทรัพย์ล้วงทรัพย์ไปกินนะครับในช่วงที่ผ่านมา บางคนไปเสี่ยงเล่นหุ้นเล่นหวยการพนันนะก็จะอาจจะทำให้เสียหายหนักแต่บางคนอาจจะได้โชคลาภมาแบบฟลุกๆก็มีนะครับเท่าที่เคยดูดวงนะ เนื่องจากมันเป็นมหาอุดอยู่วินาศก็จริงช่วงนั้นก็ถือว่าได้เงินมาแต่ว่า ได้มาไม่เยอะแล้วก็หมดไปเร็วนะครับ มาดูด้านดีถ้าดาวพระศุกร์เป็นมหาอุดเนี่ยนะครับมีกำลังสูงสุดนะก็จะให้โชคดีด้านการเงินกับนะได้จากคู่ครองคู่ค้าหรือหุ้นส่วน จากต่างประเทศนะครับวินาศแปลว่าต่างประเทศหรือได้เงินมาแบบลับๆเงินใต้โต๊ะอย่างเงี้ยนะครับนะนี่คือด้านดีนะ บางคนอาจถูกหวยมาได้เงินมาแบบฟุกๆนะได้เงินมาแบบไม่ได้คาดหวังไม่ได้คาดฝันนะครับ ได้โชคลาภมาแบบฟุกๆก็มีนะครับ ชาวเมษเป็นไงบ้างครับที่ผ่านมาสถานการณ์การเงินเป็นไงบ้างเล่าสู่กันฟังนะครับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแชร์ดวงกันนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงชาวเมษจะมีโชคใหญ่ในรอบ30ปีนะครับนะ เนื่องจากดาวคู่มิตรใหญ่จรเข้าเรือนลาภะ นะครับราหูกับเสาร์ตั้งแต่23สิงหาถึง13กุมภาพันธ์2519นะครับ ประกอบกับ นะครับดาวพฤหัส จรเข้าเรือนพันธุได้มาตรฐานเป็นดาวมหาอุดได้มาตรฐานเป็นปฐมเกณฑ์ตั้งแต่2ตุลาคมถึง22ธันวาคม2568นะครับ ชาวเมษจะได้โชคลาภได้ทรัพย์สินเงินทองหรือกองมรดกหรือได้บ้านได้รถได้ที่ดินได้ธุรกิจเป็นของตนเองนะครับ ปี 2568 เป็นปีแห่งความร่ำรวยของชาวเมษครับอย่าลืมซื้อลอตเตอรี่ไว้ทุกงวดนะครับเพื่อถูกรางวัลใหญ่นะ เพราะชาวเมษมีโอกาสได้โชคลาภก้อนใหญ่ในรอบ30 ปีเลยทีเดียวนะครับ มาดูเรื่องความรักนะครับปี 2568 เป็นปีที่ชาวเมษมีเสน่ห์แรงนะครับคนโสดมีเกณฑ์จะได้พบรักที่ลึกซึ้งและลึกลับซับซ้อนนะครับ เป็นความรักที่ทุ่มเทให้หมดตัวและหัวใจโดยเฉพาะโคแก่ชอบกินหญ้าอ่อนต้องระวังจะหมดตัวนะครับ ระวังเสียหายในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเนื่องจาก ดาวความรัก ดาวพระศุกร์จรอยู่เรือนวินาศแปลว่ามีความรักแบบลับๆมีคู่แบบ ซ่อนเร้นนะครับ ผู้ที่แต่งงานแล้วก็ต้องระวังความรักซ้อนซ่อนรักนะครับ หรือไปรักคนที่มีเจ้าของต้องแอบแอบซ่อนๆนะครับ ช่วงกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมเนี่ยนะครับถึงวันที่5พฤษภาคมดาวพระศุกร์ดาวเจริญปัตตนิ แปลว่าคู่ครองนะ จรเข้ามาทับราหูในเรือนวินาศนะครับนะ ดาวคู่นี้ รักใครก็รักมากรักแบบทุ่มเทนะครับใครมี6 8อยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นดวงโคแก่ชอบกินหญ้าอ่อนนะ ชอบคนหน้าตาดีอายุน้อยๆนะครับนะชาวเมษควรระวัง ราหูลวงคู่ด้วยนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับ แต่ก็ไม่ได้เกิดกับทุกคนนะครับเป็นบางคนเท่านั้นเองสำหรับคนที่มีดวงความรักเปราะบางนะครับ ส่วนผู้ที่มีดวงความรักพื้นดวงเข้มแข็งก็ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับบางคนจะโดนล้วงทั้งเงินล้วงทั้งคู่นะครับเนื่องจากราหู จรไปทับกับ ดาวพระศุกร์จรทับราหูนะครับแต่หลัง2มิถุนาไปแล้วนะครับความรักของชาวเมษจะสดใสนะครับ คู่ครองคนรักตามง้อคอยเอาอกเอาใจนะครับดาวปัตตนิจรมาทับลัคนาเป็นประเกษตรแปลว่าคู่ครองมาเอาอกเอาใจเข้ามาหา เข้ามาดูแลมา take care เป็นอย่างดีนะครับ ตั้งแต่ตุลาคมไปแล้วนะครับปลายปีไปเนี่ยนะครับเป็นช่วงชาวเมษเป็นช่วงที่ครอบครัวอบอุ่นมากที่สุดนะครับนะบางคนเป็นช่วงก่อร่างสร้างตัวสร้างครอบครัวให้ประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้านะครับ พอดาวพฤหัสเข้าพันธุแปลว่าครอบครัวเนี่ยนะครับ มาดูเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพโดยภาพรวมและสุขภาพดียกเว้นผู้สูงวัยนะครับช่วง 25 มกราคมถึง 31 มีนาคมระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางนะครับ ผ่านมาแล้วนะครับ เช็คดูย้อนหลังว่ามีใครเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุบ้างไหมครับ และช่วงต้องระวังอุบัติเหตุและสุขภาพคือ 27 กรกฎาคมถึง 11 กันยายนนะ ดาวอังคารดาวตนุรักษ์จรเข้าเรือนอรินะครับช่วงนี้เจ้าชะตาจะประมาทเลินเล่อนะขับรถโดยประมาทเป็นคนใจกล้าบ้าบิ่นต้องระวังนะครับ อริแปลว่า ใจกล้านะไม่กลัวปัญหาอุปสรรคหรือศัตรูนะ ในช่วงที่ต้องระวังมากที่สุดก็คือ 26 ตุลาคมถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2568 เพราะดาวอังคารดาวประจำตัวจรเข้ามรณะ ทับกับดาวอาทิตย์เล็งกับมฤตยูโอ้โห301นี่เป็นดาวเกี่ยวกับอุบัติเหตุเจ็บป่วยผ่าตัดนะครับต้องระมัดระวังช่วงนี้ให้มากนะครับ โอเคหลังจากนี้สุขภาพดีนะครับ บางคนก็มีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศด้วยนะครับแต่ก็ไม่ต้องวิตกกังวลคำทำนายมากเกินไปนะครับอาจจะเกิดกับคนบางคนเท่านั้นนะครับไม่ได้ว่าหมายความว่าจะเกิดกับคนทุกคนนะครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับพร้อมกดกระดิ่งเตือนผู้ที่กดติดตามแล้วไม่ต้องกดติดตามอีกนะครับจะกลายเป็นไม่ติดตามนะ สนใจดูดวงช่วงโปรลดครึ่งราคานะครับก็แอดไลน์เข้ามาถึงอาจารย์ณัฐการนะครับช่วงนี้สู้ปัญหาเศรษฐกิจไปด้วยกันนะครับ ดูดวงเพื่อวางแผนชีวิตและธุรกิจนะครับ การดูดวงเนี่ยบางคนก็ไม่ยอมเสียเงิน หลักร้อยหลักพันแต่บางทีไปยอมเสียเงินบางทีหมดไปเป็นแสนเป็นล้านนะครับนะ อย่าไปสุ่มเสี่ยงมากนะครับนะถ้ามีที่ปรึกษาที่ดีทางด้านดูดวงที่ปรึกษาที่ดีการวางแผนทางการเงินจะช่วย เซฟไปได้เยอะนะครับอย่าไปสุ่มเสี่ยงทุ่มอะไรลงไปเนี่ยเสียหายขึ้นมาไม่คุ้มค่ากันนะครับเงินทองทุกวันนี้หายาก สนใจก็แอดไลน์เข้ามานะครับขึ้นตัวใน @natastro นะครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านอีกครั้งนะครับขอให้ผู้ฟังทุกท่านโชคดีมั่งมีสีสุขทุกคนครับสวัสดีครับ